โป้งอ่ะคืบหนึ่งอ่ะแค่นั้นอะห่างแค่นั้นอะมันแจ้งกู เฮ้อ
ในบาง
ไอ้เหี้ยแต่มีหลักฐานเนี่ย
ในวงเลยสัตว์
เฮ้ยวงไอ้ตู้ไฟมาแล้วนะกังหันมาเร็ว
ไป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 ทุกคน
ไว้เจอกันตอน
โตครับไปครับตู้ไฟอ่ะ ยืนเอ็กอะไรกันครับ
บ้านแต่ว่าหนูเห็นที่ที่บางแฉบางตีเขาต่อนอกวงด้วย
ใช่เขาตีนอกวงด้วย
ส่วนไงที่ดูอ่ะ
มันตีได้เหรอ
อ่ะมันก็เป็นสวนเนาะ
มันจังหวะต่อเนื่องแหละ
มันต่อเนื่องจากข้างในไง
มันทำอะไรไม่ได้
ถึงแล้วถึงแล้วมายังลงแล้วนะ
แค่นี้แค่นี้ก็จะเอาเหรอหรือยังไงวะ
กดแล้วว่ะ
ก็งง
มาแล้วมาแล้ว ยังไม่กดเลย
ไม่มีบัง
มารีบมากังหันเร็ว
บังเรามาหลุดไฟใช่ไหมบัง
ใช่ใช่
เดี๋ยวคนรถผมเดี๋ยวขอชนรั้วก่อน
ดามนะพี่
โทษบางโทษผมชนรั้วอยู่อย่ายิงพี่ยัง
ใครมีที่จกมาจก
ผมมีผมมีมันโจเอง
ใครมีที่จกมาจกใครมีที่จกมาจกเร็ว
ตรงเลยนะที่กูไม่ขึ้นปืนสีม่วงเพราะมันไม่สวยกูเลยไม่ขึ้น
จริงเหรอ
ทำลายกำแพงก็นึงนะ
กำลังไป
เออภาพอย่างนี้ไม่เห็นนานเว้ยเล่นลูปแล้วคนเยอะๆอย่างงี้ชอบชอบชอบ
สิบหกคนเลยนะ
อืม อย่างเงี้ยเฟี้ยวเดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวมาอีก
อยากให้มันยี่อยากให้มันยี่สิบอ่ะ
เดี๋ยวก็ถึงพี่เดี๋ยวก็ถึง อ่าพี่นนท์มายังอ่ะพี่นนท์ยังไม่เข้าวอลเลยอ่ะพี่นนท์อ่ะเดี๋ยวก็มา
พี่เล่นไปหลายรอบ
อ๋อนี่ไง อ๋อเออสวยสวยพี่
รอบแรก
พี่นนท์แล้วก็คนใหม่เมื่อวานอีกคนหนึ่งใครปะไอลีอยู่ปะ มันรู้วอลเลขบอลเนี่ยลีอ่ะ
พี่นนท์พี่นนท์แนะนำตัว
รู้มันเคยอยู่รู้
แนะนำตัว
ไอ้เข้ามาแล้วตรงกลางมึงเห็นไหมนะมึงยืนนิ่ง
ไอ้กันหน่อยดีไอ้กันหน่อยดี
เออเดี๋ยวเจอกันให้แป๊บนึงรับรับรับ
ปืนมาบนเขา
มาหน่อยเร็วๆมาหน่อย
มามามาจบมาจบมาจบมา
เออ กูโดนนั้นกูโดนนั้น
ไอ้ตัวตัวเก็บตายพี่โจกันผมมาผมล้มพี่มาหน่อยเล่นเล่นอยู่ข้างล่างนะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
อย่าแย่งกันแทง
ไม่โจแล้ว
ตาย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 
จิโบเปลี่ยนมีดจิโบเปลี่ยน
ซ้ำเลยซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลย
ตายตายตาย
ตายมานี่มานี่มานี่ตาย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 เราคนเลยเราคนเลยเราคนเลยวะ
ค่อยเล่นค่อยเล่นไม่ต้องไม่ต้องแย่ง
จบให้จบให้มา
มีมีมี
กัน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 
จบอยู่จบ
ทีละคน
ช็อปจกอยู่กันช็อปหน่อยกันช็อปหน่อยเขาชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อน มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เขาเกิดเขาเกิด
กันหน่อยเด้อจบอยู่
เอาวิ่งเนาะ
ตายพี่ตายแล้วเนาะ
เพิ่มมาหน่อย
หลังมาหลังมาหลังมา
ไป
เอ้ยกันให้หน่อยเออเจอตัวทีแล้วมาถึงตัวทีตัวแรกนะ
โทษโทษตรงนี้โทษโทษ
ยัดไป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 
ชุบเพื่อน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 
เฮ้ยมึงยัดสามยัดสี่เขาไม่ตายเลยเหรอ
จุบตัวเองไอ้ลักกี้เล่น
เพื่อนไหนมีเพื่อนไหน
เหินด
กูตาย
ตายตายตายรอไปรอไป
เด้งศพกันหน่อยดิเด้งศพกันหน่อยเด้งศพกันหน่อย
นั่นนั่นแป๊บนึงจะลงให้ลงตายตายตาย
ตายเด้งศพด้วยตายเด้งศพด้วย
นี่เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลง
เขาลงเพิ่มนะ
เดี๋ยวลง
โทษยัง
เดี๋ยวมึงเบ้งตายตายเฮ้ยกูตาย
มามาเนื้อผู้หญิงชุบผู้หญิงชุบผู้หญิงชุบ
เฮ้ย
ชุบแล้ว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 ไปเล่นไปเล่นชุบแล้ว
มาเพิ่มนะขอมาเพิ่มนะขอมาเพิ่มนะ
แล้วข้างบนแล้วข้างบนแล้วข้างบนเพิ่มนะเข้ามาเพิ่มนะเข้ามาเพิ่มนะ
พี่เห็นพี่เห็น
โอเคภาพผมมันไม่
เพื่อนเพื่อนเขาช่วยเพื่อน
เพื่อน
กูเองชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
กันให้เพื่อนชุบไปก่อนเลย
ชุบยัง
เอาไม่ชุบเหรอ
ชุบแล้วชุบแล้ว
เพื่อนชุบแล้ว
ไปไปคำดาวคำดาว
เฮ้ยชุบเพื่อนอยู่เฮ้ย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 
คำดาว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 
น้องน้องไปเล่นข้างหน้าก่อนเอาจิมโบ้ก่อนเอาจิมโบ้ก่อนเอาจิมโบ้ก่อน
เอา
ยิงหน่อยสวยเพื่อน
จิมโบ้ก่อนเอาจิมโบ้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเองเล่นเล่นไฟใหญ่ตรงนี้
ไป ไม่ต้องรอไอ้หนูพี่ไม่ได้หมูขนาดนั้นสวยเพื่อนโหดจัดเพื่อนอุ้ยเพื่อนผมทำให้เพื่อนหลบเลยเพื่อน
เฮ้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 คำดาวคำดาว
บูทผมเพื่อนบูทผมเฮ้ยกู
โอ้ยเหี้ยหัวม่วงนี่ใครเนี่ย
เกิดนะ
สวยว้าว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 ผมเองผม
สู้ๆกันนะคะพี่พี่พี่ตีผมทำไมคะพี่
ไม่
เยอะไอ้เหี้ย
ชุบอยู่
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ชุบแล้ว
ชุบได้ชุบได้
พี่พี่ผมชุบแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
นี่พี่ชุบอีกคนนึง
ตาย
ชุบละตื่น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 
เออเล่นกันตรงเสา
พี่พี่ชุบไอ้ปีกละไอ้ปีกละเอา
คำดาวคำดาวคำดาว
เป็นไรไม่เป็นไร
ตายตายตาย
ทำให้
ชุบพี่ซุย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 
คำดาวเด็กคำดาวเด็กรีบไปรีบละ
จิบจิบจิบ
โอ้พี่สองแต่งตัวน่ารักจังวะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เอ้ยวันนี้พี่สองไม่อมเว้ย
ชุบเดี๋ยวนี้อ่ะไม่มีให้กด มันไม่มีให้กด
ยืดได้ถึงยี่สิบแปด ที่โปรตีนด้วยค่ะ
ครับที่ลาดได้
บอกเพื่อนรีวอร์ด้วย
งั้นเรากี่โมงวะ
ไง
กี่โมงพี่แซม
นะหาเพื่อนนะมีมีเพื่อนตายอยู่ข้างล่างด้วย
ล่างไหนพี่
ข้างเราเนี่ย
เดียวเดียวเดียว
เจอกี่มาแล้วกูเจอ
เออแม่งวับวาบยังไงไม่รู้
กูหัวจะปวดเลยเจอพวกเรือน
ไอตัวไอไม่รู้นะผมไม่ได้เลยแต่หัวขาวอะคนหัวขาวอะที่มัดจุกอะผมตัวเขาไม่ล็อกอะล็อกตัวเขาอะ
ชอบตายอะกูเห็นนะเขาวิ่งวาบเข้าไปแทงไอ้ชอบ
ใช่ใช่ใช่ผมก็เห็น
ดูในวอล
รับบอกวอครับรับ
สามแสนห้าครับมีสี่บอครับ
มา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 
รับยากัน
เอากี่อันครับพี่ชาย
เอาหมดเลยครับ
ขายไหม
โอเค
แต่ว่ามันเท่าไหร่นะครับสามแสนห้าเลยเหรอ
อัพกล่องเฟลครับ
ได้แล้วครับเอาสอง
รีโหลดรีของรีโหลดรีของรอยดับ
หกสี่ศูนย์ครับ
ไหนเบลเหรอ
เลขอะไรครับ
อ๋อไม่ยังไม่เท่าครึ่งหนึ่งของสล็อตเลย
ไอดีหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด
ว่าก็ผมถึงถามไงว่าเวลาแก๊งกี่โมง
ต้องไปต้องไป
มันมันก็เริ่มแล้วแหละ มันก็เริ่มเวลาแก๊งแล้วแหละ
สองทุ่มปะเราเปลี่ยนเอาสองทุ่มไหมสองทุ่มตรง
ใช่
ใครไม่มาปรับใครไม่มา
ไม่แต่ว่าวันนี้มันไม่มีใครลาเลยทำไมหายไปไหนหมดอะ
ใช่ผมงงงงมาก
ดูเวลารับ
เซ็ตเซ็ตของเลยก็ได้นะไม่ต้องเล่นแล้วลูกเดี๋ยวเอาไปรับกัน
เออรอไอ้ดับ
เดี๋ยวว่ากัน
ไปลูกดีไม่ได้แล้วนะ
แต่มันต้องอื่นละวันนี้ได้บวกวันนี้ได้บวก
ลูกบีไหมลูกเอ้ยลูกลูกลูกซีลูกซีพูดผิดไอ้เหี้ยบีไปไม่ได้
ทำไมบีไปไม่ได้
ละเพนครับ
โอนมาที่ร้านสามพอ
รับเกาะละเพน
เออก็ไป C หรือ A อะไรก็ได้
หนูลดให้พี่แสนหนึ่งไอดีหนึ่ง
ริปเปอร์ไม่มาแน่ๆเพราะเขาติดลี่วันนี้
ก็เตียใครอ่ะ
ตีกับตีกับเกมมิ่งนิว
กันหนึ่งครับไม่ให้
แล้วสี่สิบ
กันหนึ่ง
อ๋อ
รับกล่อง
รับเกาะรับเพนครับ
บอกวอครับ
อยากตี
ขายกระสุนปืนครับขายกอสตันครับขายอัปเกรดสนับครับอดาเมเทียม
ครับรับอัปเกรดอาวุธครับ รับบล็อก
หลังระดับ
กูหน่อยเดียว
ต้องห่อกี่โมง
หลังหลังระดับ
เดี๋ยวอุ้มกูหน่อยเพื่อน
ไม่ไม่อุ้ม
ใครรับรับเดี๋ยวอุ้มกู
ผมขายครับผมขาย
รับเงินแดงรับเงินแดงแสนนึงครับรับเงินแดงแสน
อะไรอะดับมันจะไม่ขึ้นเลยมึงรีบไปไหนเนี่ย
ขาย อี เอ็กซ์ พี ค่ะ
เอากี่อันมี
เดี๋ยวอุ้มกูหน่อยเดียว
โอ้ยอะดับมันจะไม่ขึ้น
มีเอากี่อัน
เหี้ย
ขาไอ้รับเกาะเพนครับ
คนขาย จี ที บี ไม่ค่อยเยอะเลย
รับกล่องเฟลครับ
รับเกาะละเพนครับ
ขายแคปมีสามร้อยเมตรค่ะ
รับบล็อกวอลรับกล่องเฟลครับเออเดี๋ยวอุ้มกูหน่อยกูตำรวจวันนึง
รับกล่องเฟลเลทเท่าไหร่ครับ
มึงเมื่อไปอ่ะมึงกลับมามึงก็บอกไอ้เหี้ย
มีอะไรให้ให้ให้
กลับมาแล้วกูกลับมาแล้วมึงอุ้มกู
รับกล่องเฟลรับบล็อกวอลครับ
กล่องเฟลรับเลทเท่าไหร่ครับ
อีสองครับสี่หมื่นสองครับกล่องเฟล
เออมีสิบกล่องเอาไหมครับ
เอาครับ คนไหนครับพี่
แก้วยี่สิบ
มานี่
มึงถูกต้อง ไม่ทุก
หรอเมื่อ